ชื่อนิเสฟัตยาลาค่ะ จบจากคณะวิทยาการจัดการเอกการตลาดค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวไซรายูนุจบจากมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาเอกการปกครองและกฎหมายมหาชนค่ะ
สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาพัฒนาชุมชนครับ
ค่ะจบจากสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ
จบรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
สาขาจุลชีววิทยาค่ะ
จบสาขาการปกครองนะครับ
จบเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
จบจาก สาขาธุรกิจดิจิตอลและนวัตกรรมครับ คณะวจกครับ
จบจากสาขานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ครับ
รู้สึกตื้นตันใจมากค่ะ แล้วก็ยินดีมากๆกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะ
ความรู้สึกของริวเลยนะคะก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นสองปีที่มีความรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่ามันนาน แล้วก็นับไปนับมาก็เอ้ยมาถึงวันที่เราจะต้องแบบกลับมาในรั้วชมพูเทาแล้วแบบนี้ค่ะ
เป็นสี่ปีที่รอคอย แล้วก็วันนี้ก็สำเร็จ
อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้มาเรียนที่นี่ เพราะว่าที่นี่จะให้ทั้งความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษาเองกับอาจารย์ และก็เพื่อนร่วมห้องของเรารวมทั้งเราจะได้มิตรภาพที่ดีระหว่างการทำงานด้วยมีเครือข่ายอะไรอย่างนี้
ยินดีมากครับ เป็นใบปริญญาแรก ของบ้านด้วยครับ
จบแล้วเว้ย
สุดยอดมากครับ
จบแล้วนะ
จบแล้วเว้ย
มรยปังมากค่ะ